มันว่าจะให้แค่นิดเดียว ให้เยอะเลยไหมมาเห็นคน
คน
พูดจาดี คนไปปั๊บมัน
บอมันมัน
มา
เกรงใจผมไง
มันเห็น
กราบสวัสดีครับพี่น้อง
ผมไปผมไปที่แรกมันยังทำไม่เสร็จเนี่ยมันเห็นหน้าผม
มันเห็น
จูตับจูตับ
แต่ทีแรก
ตับสดๆ เครื่องในเครื่องในงัว
ไปขอมันจังหลายเที่ยเลยครับ
อันนี้ สามสิบ
สงสารอยู่แต่ลิเป็นตะลิโตนอยู่
พวก เอ่อ
เสีย
อืม
เสือ อืม
สุดยอดดู มัน โคตรมันเลย
นี่เราเรียกเสือไม่เคยเห็น
นี่ละเสือเขาเอิ้นเสือห้องไห้
เสียร้องไห้
เสือห้องไห้อันนี้จุครับผม
นี่ละ
มันอยู่ส่วนไหนของของ
คำโอโอเลย
ต้น
หน้าอก
ต้นเน่า มันจะกรุบกรุบมันจะแตกเลย
หน้าอก อืม
โอ้หลายได้นะมั้ย
อืม
เป็นโล่คน
คืนพี่ไอ้ายมึงเถอะแม่เอา
นะนี่แหละสุดยอดไทยบ้านเราเนี่ยแหละ
จุแม่จง
โอ้ตอนมันใหญ่มากนะ
นี่ตอนน้อยก็มีตอนซ้อยตอนน้อยก็มี
เอาสดใส่กี่เพียเลย
เอาเลยโจ อืมตอนซ้อย
คิดว่าเป็นปลาแซลมอนอะไรกันนะแซ่บด้วยเนี่ย
อืม อืม จูตับครับผม มาพี่น้อง มาแสบๆน้องกันครับผม
หวานจ้อยๆอืม
มันจอย
อืม
ๆสามสิบกีบอืม
เอา
อืมอืมกรุบกรุบอืม
สุดยอด
พอ
หวานมากใช่ป่ะ
สดๆเลย
น้อยว่า
สดสด
อืมหวาน
ตัวนี้ว่าจัน
เนี่ย
มา
เขาตัดจากที่ไหน
อืม
นี่นั่น
เดี๋ยวตะหน่อยซิมมึงครับผม
อืมหวานสดว่ะ
อื
สดอีหลีแล้ว
ม สุดยอด หวานมาก
อืม นี่สดมาสดเลยเนี่ยเลือดยังติดเลยนี่
อืม
นี่เลือดยังติดเลย
จากโรงขาสัตว์ใหม่ๆเลย
อืม เสียวะเสียวะสักนิดไหม
แก้วข้นๆ
ว้า
นี่พ่อ
อืม
กรุบ นี่ข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวเลยแม่งสุดยอด
อืม ข้าวเหนียวไข่น้ำ
อืม
หืม อุ่นก็แซ่บ
ปาด
ต้องข้าวเย็น อืม
อืมต้องข้าวเย็น
นี่
เอ้า
อะนะใส่ตาพอบนี่
คลิปสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะ
อุ้ยพันสามสิบกีบเลย
สุดยอด
กินกับเขาวเด้อพี่น้อง
มาพี่น้องครับ
อ
เดี๋ยวตอนืนี้นะ
ม ถึงได
อือหือ
สุดยอดจูตับเสียจง กักขนาดครับผม
อืม
โอเค สุดยอดครับผม
อืม
ไปก่อน
แซ่บอืม
แซ่บมาก
เนาะ
อืม
ครับ
สดๆ ครับ